เอามารีวิวเอ่อขอเกี่ยวรีโวกันครับนะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ใช้กับตัวกระตุกลมของ Lexwork นะครับ เอ่อขอเกี่ยวนี้สร้างด้วยเหล็กพิเศษแข็งและหนานะครับ แต่เอ่อต้องไปลองดูก่อนว่าจะเข้าในฝาวาล์วได้ไหมครับ ก็เกือบเข้าได้แล้ว นะครับ อืม มันจะฉิวเฉียดเลยก็ ไอ อาร์ ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เป็น รีโว ธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมลองกับ ไอ อาร์ ให้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวกระตุกหัวฉีดนะครับ ตัวกระตุกหัวฉีดถ้าใครต้องการก็บอกมาได้นะครับ โอเค จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม นะครับ งานคุณภาพ นะครับ ตัวกระตุกหัวฉีด ที่ใช้ระบบนิวเมติกก็คือระบบลมนะครับ เป็นตัวนี้ นะครับ โอเค